เดี๋ยวจะไปไหน
สวัสดีครับ โอครับ
มีร้านเค้กไม่ออก
ได้แล้วแฟนเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
ส้วมสักชั้นหนึ่งอะ
ไม่ยอม
ส้วมสักชั้นหนึ่งอะ
เฮ้ย
แค่นี้เหรอ
จะลอง
อะไรสวิตนิดเดียวเองไหนๆมีทอดถึงที่
ทำไมไม่ออกมาเลยวะ
แนสซี่แนะนำตัวสิคะ
คือมองทำไมล่ะ เงิบเงิบแดก
แนนซี่นะคะ แนนซี่นะคะ น้องสาวพี่แนทขาค่ะ
พูดดังๆได้ไหมคะ มึงอย่ามาจริตอายแถวนี้
น้องแนสซี่ น้องแนสซี่ทำไมโดนดึงเข้าวงการมาได้ล่ะคะ
พี่แนทลากมาค่ะ
เหรอคะ
ตายแล
แล้วแนน้ซี่อายุเท่าไหร่คะ
ว
แนนซี่14ค่ะ พี่แนท
ต่อไม่ถูกเลยอะน้ำตาไหล
เออ
ก็เขินมากค่ะ
ทำไมโดน
ถ้าเกิดพี่แนทไม่พามาเนี่ยแนนซี่ก็ไม่รู้แล้วนะคะว่ามีอย่างนี้อยู่ด้วย
เริ่มคอร์สมานานยังคะ
ก็เพิ่งครั้งแรกอะค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้เลยนะคะ
ทำอะไรเหรอคะ
ไม่ถึงว่าโพสท่า
แล้วใครเป็นคนจัดหาเสื้อผ้าชุดผมอะไรอย่างนี้ให้
พี่แนทค่ะ
โอ้โห
สตรอเบอรี่มาก
หนึ่งดาวฉัน
มึงเอาจริตผู้ชายกลับคืนมาดิ
องค์เจ้าเข้าทรง
อ่ะ หล่อๆอะค่ะหล่อๆ
มันหล่อได้ยังไงในชุดนี้วะ
นี่คือหล่อแล้วว่าน่ารักอะ
ขนตาช่วยคุณได้พรีเซนเตอร์ขนตา
ไปแล้วนะ
ฟิลเตอร์หมดตาวันที่คอยมาโจก็เหมือนกัน
จริง